Hi คุณพฤษภแม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ อี พี เจ็ดสิบห้า ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ผู้ที่เกิด ยี่สิบ เมษายนถึง ยี่สิบ พฤษภา เรามาเช็คพลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวพฤษภนะคะ ในช่วงลูปครึ่งหลังของมิถุนาหกสี่กันดีกว่าว่า พลังงานความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับคุณพฤษภนะ ชาวลัคนาราศีพฤษภที่มีคนคุย ดูดีอยู่ in relationship แต่งงานแล้ว มีแฟนแล้วนะคะ ใบแรกเป็นตัวแทนของชาวพฤษภ The Chariot น่าจะมีการมาของใครบางคนนะคะ หรือการได้คุยกับใครบางคนแบบไม่ทันตั้งตัว สองเหรียญ สองเหรียญ พลังงานมีโอกาสที่จะเป็นคนเก่าๆ ก็มีความเป็นไปได้ เพราะว่าดูต้องชั่งใจ คนที่เคยคุย คนที่เคยไม่ชัดเจน คนที่เคยคบ Temperance พลังงาน Temperance ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ลิงก์กับสองเหรียญ อีกใบหนึ่งคือ สี่ถ้วย มีการมาจริงๆของใครบางคน แบบไม่ทันตั้งตัวหรือไม่คาดคิดว่าคนคนนี้จะกลับมาหรือจะเข้ามานะคะ เป็นความบังเอิญ แต่ก็ไม่มีอะไรบังเอิญในชีวิตอยู่แล้วนะคะ Page of Cups พลังงานของคนที่มีความเป็นเด็ก เด็กกว่า นิสัยเหมือนเด็กได้หมดนะจ๊ะ มีการมาของเด็ก ห้าไม้เท้า คนที่คุณพฤษภเคยมีปากเสียง หรือมาแล้วมีปากเสียงก็ได้ มองไม่ค่อยเห็นเลย หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles เอาล่ะ เช็คต่อ Queen of Swords คนที่งานนำพามาเจอกันนะคะ เพื่อนร่วมงานนะ ลูกน้อง รุ่นน้อง รุ่นพี่ก็ได้ที่มีความเป็นเด็กนะคะ คุณกับเขาเนี่ยต้องมีปัญหาปากเสียงกัน เรื่อง นิสัยของเขานะคะ ความไม่รับผิดชอบ เด็กเลี้ยงแกะ เด็กสร้างบ้านนะ และดูเหมือนกับจะมีการยื่นคำขาดอะไรบางอย่างนะคะ Strength คุณพฤษภของเขามีปัญหาใน relationship แน่นอนนะคะ ต่อให้กลับมาก็ยังมีปัญหาอยู่ ถ้าเป็นกรณีของพลังงานเก่าๆ เพราะว่าดูทรงแล้วเหมือนเขาจะไปบริหารเสน่ห์นะคะ กับใครบางคนนะ ในงานก็ได้หรือการเรียนก็ได้ แล้วทำให้คุณกับเขามีปัญหากันนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลอาจจะเป็นคุณพฤษภที่มีความเป็นเด็กซะเอง และบริหารเสน่ห์ซะเอง หรือทำนิสัยที่ทำให้เขามีปัญหากับคุณก็มีความเป็นไปได้นะคะ ปากเสียงนะคะ เป็นหลักใหญ่ใจความ อาจจะมีการเข้ามาของใครบางคนที่งานหรือการเรียนนำพามาเจอกันนะคะ เป็นคนใหม่ๆก็ได้ และมีความเป็นเด็กด้วยนะคะทำให้คุณกับเขามีปัญหากัน เพราะอาจจะมีมือที่สามเข้ามาแทรกนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของความเป็นเด็กก็มีความเป็นไปได้ค่ะ Five of Cups ถ้าในกรณีที่คุณกับเขาเนี่ยมีปากเสียงกัน และแน่นอนว่าอาจจะมีใครบางคนเทไป คุณเทเขาเขาเทคุณได้หมดนะคะ ได้หมด Eight of Coins แปดเหรียญ ในหลายๆคนอาจจะยังอยู่ในปัญหาเลยตอนนี้นะคะ ยังมีการคิดพิจารณาตัดสินใจอะไรบางอย่าง คุณพฤษภอาจจะมีคนเก่าที่มีปัญหาของความเป็นเด็ก แล้วมีคนใหม่เข้ามาทำให้ต้องตัดสินใจ มีสองเหรียญมี Temperance และคนใหม่ที่เข้ามาอาจจะเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว โดยขณะที่กับคนเก่าก็คาราคาซังนะคะ คาบลูกคาบดอกนะ Five of Arrows งานนี้มีคนโดนเทแน่ ใครที่จะโดนเทนะคะ ได้หมด คุณพฤษภเทเขา เขาเทคุณนะ หรือเขาเทคนของเขาแล้วมาหาคุณพฤษภ คุณพฤษภเทคนของคุณแล้วไปหาคนใหม่ก็มีความเป็นไปได้ ขยายพลังงานต่อ Chemistry เป็นลักษณะพลังงานที่ค่อนข้างจะเข้ากันได้อย่างดีนะคะ เช่นคนใหม่ๆ แต่มีใครบางคนมีคนของตัวเองอยู่แล้วนะ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่คุณพฤษภเจอให้ระวัง ยิ่งเคมีตรงกัน ให้ระวังว่าเขาอาจจะมีคนของเขาก็ได้นะคะ Give your relationship a chance.
ในกรณีที่แม่มดบอกว่าถ้าเขาไปบริหารเสน่ห์ ก็อาจจะต้องมีการยื่นคำขาดเจรจาต่อรองกันนะหรือมีการกลับมาของคนคนนี้ กลับมาขอโอกาสนะ แล้วบอกว่าจะปรับปรุงตัวหรือ คุณพฤษภต้องตัดสินใจว่าจะให้โอกาสหรือไม่ให้ นะคะ จะไปต่อหรือจะหยุดนะคะ ได้หมด engagement ไม่แน่นะถ้ากลับมาเขาอาจจะ เขากับคุณอาจจะมีโอกาสได้ in relationship กันก็มีความเป็นไปได้นะคะในทั้งหมดทั้งมวลนะ keyword ก็คือความเป็นเด็กถ้าคุณพฤษภนะ อยากรู้ว่าเขามีด้าน dark ด้านมืดคิดยังไงนะคะ ชาวสองก็เหมือนกันถ้าอยากรู้ด้าน dark ด้านมืดของคนคนนี้ว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะ แม่มดบอกพลังงานด้านมืดจากรูปหนึ่งใบนะคะโดยไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่มดฟังเลยนะ ลองไปอ่านรีวิวในเพจแม่มดซาร่าดูก่อนว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงไหมนะคะ หลายร้อยรีวิวเลยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งใน อี พี ที่ผ่านมานะคะแม่ได้รีวิวเยอะมากแล้วก็ อ่านสักสิบรีวิวแม่มดเชื่อว่าคุณจะอยากคุยกับแม่มดซาร่านะคะติดต่อผ่าน inbox มาในเพจด้านบนนี้หรือ ไอ ดี ไลน์ ด้านบนนี้นะคะ ปรึกษาแม่มดฟรีในไลฟ์สดนะทุกวันที่สิบและวันที่ยี่สิบห้าของเดือนสามทุ่มตรงนะจ๊ะ ได้หมดทุกช่องทางแล้วแต่ตามอัธยาศัยนะจ๊ะรีวิวแม่ดีด้วยไพ่แม่มดซาร่านะลึก นะเจาะได้ลึกจริงๆในพลังงานนะคะครูบาอาจารย์บอกว่าอะไร คุณกับเขาเนี่ยเจอกันด้วยงาน งานนำพามานะคะ เจ้านายลูกน้องรุ่นพี่รุ่นน้องงานหรือการเรียนก็ได้ ก็คงจะมีการมาของใครบางคนทั้งคนเก่าและคนใหม่แต่แม่มดให้โอกาสคนเก่ามากกว่าเพราะว่าพลังงานดู ค่อนข้างที่จะ เป็นไปในทิศทางนั้นเพราะว่าคุณมีปากเสียงกันนะคะ ทะเลาะกับคนเก่าๆเรื่องคนใหม่ๆหึงหวงอะไรประมาณประมาณนี้นะคะ โอเคประมาณนี้ อ่ะถ้าอยากรู้ในเชิงลึกก็โทรหาแม่ในไลฟ์ก็ได้นะเอาล่ะสู้ๆนะคะขอบคุณสำหรับ แปดหมื่นเก้าพัน subscribe ในช่อง YouTube ขอบคุณ เก้าพันห้าร้อย คนที่ติดตามในเพจนะคะเอาล่ะทีนี้เราเราจะมาเช็คพลังงานของชาวลัคนาราศีพฤษภที่โสดนะคะผู้ที่เกิด ยี่สิบ เมษายนถึง ยี่สิบ พฤษภาคม ใบแรกจะเป็นตัวแทนของชาวพฤษภที่โสด แปดเหรียญ คุณได้แปดเหรียญเหมือนกันหนึ่งคู่ พลังงานไม่เคยโกหกแม่มดซาร่านะ คุณได้แปดเหรียญเหมือนกันหนึ่งคู่แล้วนะคะ เอาล่ะ เราจะทิ้งพลังงานตรงนี้ไว้ก่อนนะ ขยายพลังงานต่อ ห้าเหรียญ มีการทบทวนเรื่องราวเก่าๆ มีความห่างเหิน มีการเท มีการบล็อก มีความไม่คุยนะคะ Temperance คุณได้ Temperance เหมือนกันอีกหนึ่งคู่ คู่ที่สองแล้วนะ มีการเปลี่ยนแปลงใน relationship ของชาวพฤษภแน่นอนนะคะที่โสด ได้สองใบ แม่มดให้สองใบเลยละกัน สามถ้วยกับ Queen of Wands เป็นพลังงานของการมีมือที่สามเข้ามาแทรก ทางเขาทางเราได้หมด แต่น่าจะเป็นทางเขามากกว่า เพราะคุณพฤษภหันหลังให้กับคนคนนี้มา หรือเขาเทคุณไปนะคะได้หมด สี่ดาบ นิ่งสยบความเคลื่อนไหว อีกสักใบหนึ่ง Knight of Swords คุณกับเขาต้องมีปัญหาปากเสียงกันแน่นอนนะคะ ก่อนจะบล็อกก่อนจะเท ก่อนจะไม่คุยนะคะ ขยายพลังงานให้ชาวพฤษภ คนที่ใช่จะไม่เหนื่อยไม่ต้องพยายาม และเขาจะต้องมาในเวลาที่ใช่เท่านั้น เกรซ ตอนแรกดูเหมือนจะดีนะ เพราะคุณกับเขาเจอกันด้วยงานน่ะ Six of Staff งานนำพามาเจอกัน การเรียนนำพามาเจอกันได้หมด Ace of Arrows คุณกับเขาต้องมีปัญหากันแน่นอนนะคะ ในเรื่องของ relationship แล้วต้องมีการไม่คุยกันนะ ทะเลาะกันนะคะ เรื่องมือที่สามนะคะ มีการเข้ามาของมือที่สามอย่างกระทันหันนะสำหรับชาวพฤษภที่ผ่านมา ฮันนีมูน อาจจะมีการหันหลังเทบล็อก ต่างคนต่างไปหรือเป็นความห่างของงานของการเรียนที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปนะคะ แล้วก็ไม่คุย แล้วก็ไปมีคนอื่น โอเค ประมาณนั้น Codependency คุณยังนึกถึงเขาอยู่นะคะ ถ้าเขาบล็อกคุณแน่นอนนะ ต้องมีอาการนี้นะคะ เป็นอาการทานไม่ได้ นอนไม่หลับ ตับพิการอาหารไม่ย่อยนะ Let go of control issue และเป็นไปได้ที่คุณไปดิวกับคนที่เขามีครอบครัวอยู่แล้ว มีครอบครัวมาแล้ว แต่งงานมาแล้ว มีลูกแล้วนะคะ ทำให้เกิดปัญหานะคะ ความไม่ชัดเจน แล้ว มีใครบางคนหันไป หันหลังไป มีใครบางคน เท หรือต่างคนต่างหันหลังให้กัน ได้หมดแต่ไม่สดชื่นนะคะ เอาล่ะ ขอบคุณสำหรับ แปดหมื่นเก้าพัน subscribe ในช่อง YouTube แม่มดซาร่า ขอบคุณ เก้าพันห้าร้อย คนที่ติดตามในเพจแม่มดซาร่า แล้วก็ สำหรับชาวพฤษภที่โสด แล้วอยากรู้พลังงานด้าน dark ด้านมืดของคนที่คุณดิวอยู่ตรงตรงนี้ตอนนี้นะ หรือคนที่คุณหันหลังเทบล็อกหักดิบว่าเขาจะกลับมาไหมอะไรยังไงนะคะ ชาวสองที่ดิวกับชาวพฤษภอยู่แล้วมีอาการประมาณนี้นะ อยากรู้ด้าน dark ด้านมืด แม่มดบอกพลังงานด้านมืดจากรูปใบเดียวเท่านั้น แล้วไม่ต้องเล่าอะไรให้แม่มดฟังเลยนะ แม่มดจะบอกพลังงานของเขาให้กับคุณรู้ทั้งหมดนะคะ ติดต่อ inbox มาในเพจแม่มดซาร่าหรือ ไอ ดี ไลน์ด้านบนนี้ ลองไปอ่านรีวิวแม่มดดูก่อนนะ หลายร้อยรีวิวเลย ใน อี พี ที่ผ่านมาแม่ได้รีวิวดีมาก อ่านสักสิบรีวิว คุณจะอยากคุยกับแม่มดซาร่านะคะ หรือโทรหาแม่มดปรึกษาฟรีในไลฟ์สดนะ ทุกวันที่สิบ และวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือน สามทุ่มตรงนะคะ แม่มดจะถามครูบาอาจารย์ให้ ซึ่งสำหรับนี่แหละที่ทำให้แม่ได้รีวิว ถล่มทลายนะ มีใครบางคนทำผิดต่อคุณพฤษภ ถึงได้ มีการ แยกย้าย มีความเปลี่ยนแปลงใน relationship คุณพฤษภทำผิดต่อใครบางคน แล้วทำให้เขาหันหลังให้คุณ ได้หมด พลังงานสลับกันได้หมด แต่ยังไงก็ตามแต่ มีมือที่สามเข้ามาแทรกนะคะ แน่นอน เพราะมีใครบางคนมีนิสัยเป็นเด็ก มีความเจ้าชู้ เด็กเลี้ยงแกะเด็กสร้างบ้าน โอเค ประมาณนี้ ยังไงเราเจอกันในไลฟ์สดวันที่ ยี่สิบห้า สามทุ่มตรง See you ชาวพฤษภสู้ๆค่ะ บรุย